JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาเจอกันในครั้งที่ 2 กันแล้วเนาะซึ่งครั้งที่ 1 ของเราเนี่ยนะคะ เชื่อจ๋าก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้นะคะไปทบทวนอะไรคะคำศัพท์กันใช่ไหมยังพอจำได้ไหมว่าคำศัพท์ที่เชื่อจ๋าให้ไปทบทวนเนี่ยอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะคำศัพท์ที่เชื่อจ๋าให้นักเรียนไปทบทวนมาจากหนังสือเรียนในหน้าที่ 44 ของเรานะคะซึ่งในหน้า 44 ของเราเนี่ยจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดอยู่ 8 คำด้วยกัน ซึ่งใน 8 คำนะคะได้แก่อะไรบ้าง เชื่อจ๋าก็เชื่อว่านักเรียนเนี่ยนะคะคงไปฝึก 1 ฝึกอ่านกันมาแล้ว 2 ไปศึกษา translate กันแล้วใช่ไหมล่ะ แปลภาษากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่า ในแต่ละคำทั้ง 8 คำเนี่ยที่นักเรียนหาไว้เนี่ยหมายถึงอะไรและความหมายหมายถึงอะไรกันนะคะ ซึ่งในวันนี้teacher จ๋าก็ได้นำคำศัพท์เนี่ยให้นักเรียนได้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ทีนี้นะคะถ้าใครยังไม่ได้หยิบหนังสือ หรือไม่ยังไม่ได้เตรียมแบบฝึกหัด รอค่ะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดของ teacher จ๋านะคะ ขึ้นมาเตรียมพร้อมรอได้เลย เราจะได้เรียนไปพร้อมกัน แล้วก็ทบทวนไปพร้อมกันนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 44 ค่ะ ในหน้า 44 ของเรานะคะ นักเรียนในหนังสือนักเรียนคงมีคำอ่านและคำแปลกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามา learn the words again อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้ทบทวนแล้วก็ออกเสียงกันไปด้วยคำแรก do homework คือการทำการบ้านหรือทำการบ้าน Number two, wash the dishes ล้างจาน Number three, clean my desk ทำความสะอาดโต๊ะเรียน Four, set the alarm การตั้งนาฬิกาปลุก Five, go fishing ตกปลา Six go swimming ว่ายน้ำ Seven go bowling คือโยนโบลิ่งไปโยนโบลิ่ง Eight go to sleep ก็คือการเข้านอน ซึ่งนะคะ ชั่วโมงแรกเราก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยฟังกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์เนาะเมื่อฟังคำศัพท์นะคะ ในส่วนของตอน B จะเป็นการพูดถึงว่าในนะคะหลังจากที่นักเรียนเลิกเรียนเนี่ยคิดไว้ว่าจะทำอะไร อาจจะเป็นงานอดิเรก หรืออาจจะเป็นงานประจำก็ได้คำว่างานประจำคืออะไรทำการบ้าน เพราะคำว่า do homework จะไม่ใช่งานอดิเรก แต่จะเป็นงานประจำที่นักเรียนจะต้องรับผิดชอบในการทำการบ้านในทุกๆวันและในทุกวิชาด้วย ทีนี้นะคะให้นักเรียนดูตามนะ ในส่วนของ B นั้นเขาบอกว่า ask and answer ก็คือมีคนถามแล้วก็มีคนตอบ นักเรียนคะในประโยคคำถามนี้เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ถามคำถาม ที่บอกว่าหลังจากเลิกเรียนจะทำอะไร หรือว่าจะทำอะไรหลังจากเลิกเรียน ดังนั้นเมื่อเรานะคะเรียนจบในหน้านี้ และฟังบทการถามตอบในหน้านี้แล้ว สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้ค่ะ 1. คำศัพท์ 2. การถามคำถามที่ถามว่า หลังจากเลิกเรียนจะทำอะไร และ 3. จะต้องได้คำตอบวิธีการตอบว่า ถ้าได้ยินคำถามถามว่า What will you do after class? เราจะตอบว่าอะไร สิ่งที่เราอาจจะคิดไว้ เช่น I think ฉันคิดไว้ I will I will หรือ I'll คำนี้เป็นตัวย่อของ I will W I L L ที่บอกว่าฉันจะอะไร นักเรียนก็คิดดูค่ะ I think I will go swimming ร้อนๆแบบนี้อยากไปว่ายน้ำ แต่ตอนนี้ว่ายยังไม่ได้ เพราะว่าด้วยนะคะโรคโควิดเนี่ย 19 เนี่ยยังมีอยู่นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อยังเยอะอยู่อะไรที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเราก็งดไว้ก่อน เพราะว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงในการที่เรานะคะอาจจะติดเชื้อได้ง่ายเนาะ I think I will do homework ก็ต้องทำการบ้านแหละ I think I will cycling ฉันว่าฉันจะไปปั่นจักรยานสักหน่อยนะดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู 1 คือพร้อมกันเลยเนาะ teacher จ๋าก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้นะคะ ฟังคำศัพท์ในส่วนของ A 8 คำ จากนั้นนะคะในส่วนของตอน B เป็นการพูดถึงเคส Jenny Andy and Scott นะคะ ซึ่งเขากำลังพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมนะคะ หรือว่างานที่เขาเนี่ยคิดไว้ว่าหลังจากเลิกเรียนแล้วเขาจะนะคะทำอะไรกัน และอย่าลืมนะคะ ฝึกถามค่ะ What will you do after class? ถ้านักเรียนได้ยินคำว่า What will you do after class? นักเรียนก็ดูตามนะคะตัวเลขข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ลองตอบดูว่า เคสจะพูดว่า I think I will อะไร หรือว่า I think you อะไร Jenny I think อะไร ถ้านักเรียนตอบตามถูกได้ นั่นหมายถึงว่านักเรียนเข้าใจ จากนั้นเมื่อฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว teacher จ๋าเนี่ยก็จะนะคะมีอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานอดิเรกที่นอกเหนือจาก 8 อย่างนี้ว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำการบ้าน เราไม่ได้โยนโบลิ่ง เราไม่ได้ทำความสะอาดโต๊ะ แต่เรามีสิ่งอื่น ๆ ที่คิดไว้ว่าจะทำหลังเลิกเรียนที่ไม่ตรงกับเขาเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะมีคำศัพท์นะคะเพิ่มเติมให้นักเรียนได้เลือกกันแล้ว แล้วก็อาจจะตรงกับนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะที่หลังเลิกเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะหนึ่งคือได้ทำงานงานนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีร้องเพลงเต้นรำเล่นเกมเตะฟุตบอลอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราได้ไปฟังหลังจากที่นักเรียนไปฟังซีดีกันเลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ อ่านไปด้วย ชี้ตามไปด้วย ฝึกพูดไปด้วย แล้วเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะคะ
A. Learn the words. Number 1.
Do homework.
Number 2.
Wash the dishes.
Number 3.
Clean my desk.
Number 4.
Set the alarm.
Number 5.
Go fishing.
Number 6.
Go swimming.
Number 7.
Go bowling.
Number 8.
Go to sleep.
อ่ะต่อไปในส่วนของ part B กันเลย เป็นการถามค่ะ และตอบนะ
B. Ask and answer.
Kate, Jenny, Andy, and Scott are talking about what they will do after class.
What will you do after class?
I think I'll go to sleep after class.
อ่ะดูรูปประโยคนะคะ
Number 1.
What will you do after class?
อ่ะเคสจะตอบว่าอะไร
I think I'll go to sleep after class.
ขอพักนิดนึงเข้านอนเลย
Number 2.
What will you do after class?
เจนนี่ล่ะ
I think I'll do homework after class.
ก็คงจะต้องทำการบ้านหลังจากเลิกเรียน
Number 3.
What will you do after class?
แอนดี้บ้าง
I think I'll go bowling after class.
ไปโยนโบลิ่ง
Number 4.
What will you do after class?
และคนสุดท้ายส กอต
I think I'll clean my desk after class.
ก็คงจะต้องทำความสะอาดโต๊ะเรียนตัวเองหน่อยนะคะ ก็ตอบกันมาแล้วนะคะ ซึ่งในแต่ละคนเนี่ยก็จะตอบว่า I think I will หรือ I think I'll ส่วนเคทพูดว่า I think I'll go to sleep after class ก็คืออุ๊ยเรียนเหนื่อยแล้วว่าขอเข้านอนหรือว่าของีบสักนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยลุกขึ้นมานะคะ ส่วนเจนี่บอก I think I will do homework after class ส่วนเจนี่บอกว่าฉันคงจะต้องทำการบ้านอะหลังจากเลิกเรียน ส่วนแอนดี้ค่ะอาจจะนะคะเขาเรียกว่ายังไงดีสบายสบายหน่อยนะคะ อาจจะนัดเพื่อนไปโยนโบลิ่งก็เลยบอกว่า I think I'll go bowling after class ส่วนสกอตค่ะ เห็นจากโต๊ะเรียนตัวเองแล้ว คือไม่มีพื้นที่ที่จะต้องเขียนหรือว่ามองดูแล้วไม่สะอาดหรือว่าไม่เรียบร้อยจัดของไม่เรียบร้อยนะคะ สกอตก็เลยว่า I think I'll clean my desk ก็คืออาจจะเป็นการนะคะทำความสะอาดจัดโต๊ะตัวเองให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะ teacher จะได้บอกไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนี้ตามคำนะคะที่เขาเนี่ยได้ให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้ว เราจะมีคำไหนนะคะเป็นคำตอบของเราได้บ้าง ซึ่งคำเมื่อกี้เราก็อาจจะเป็นคำว่า hobby ได้นะคะ ที่แปลว่างานอดิเรกเนาะ ซึ่งงานอดิเรกของเราแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันคำว่างานอดิเรกหมายถึงอะไร งานอดิเรกหมายถึงเอาไว้ทำหลังจากที่เรานะคะ เลิกเรียนหลังจากที่เรานะคะเรียนหนังสือ หรือว่าเป็นการใช้เวลาว่างนั่นเอง เราเรียกว่างานอดิเรก งานอดิเรกบางคนอาจจะเป็นงานที่ตัวเองชอบทำอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ร้องเพลง วาดรูประบายสี เตะฟุตบอล ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เล่นแบดมินตัน ออกกำลังกาย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่า hobby ก็คืองานอดิเรกของเรา ทีนี้เรามาดูกันว่าในงานอดิเรกเนี่ยที่ teacher จ๋าจะนำมาเนี่ยมีนะคะคำศัพท์ที่อาจจะเป็นของนักเรียนไหมคำว่าเป็นคำศัพท์ที่อาจจะเป็นของนักเรียนไหมก็คือ teacher จ๋าหมายถึงอะไร หมายถึงว่าจะตรงกับนักเรียนบ้างไหมนะคะเผื่อใครตรงก็จะบอกอุ้ยเรามีอยู่ในนี้เลย แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่มีจะทำยังไงดี ถ้า teacher จ๋าเนี่ยให้เราได้วาดไม่เป็นไรค่ะบอกแล้ว ถ้า teacher จ๋าหามาให้นักเรียนได้เรียนได้ ก็ต้องมีคำศัพท์นั้นอยู่แล้วใน Google นะคะ ในอินเทอร์เน็ตที่นักเรียนอยากจะรู้นะคะ หามาได้ทั้งหมดเลย ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่ teacher จ๋าคำศัพท์ที่ยกมาให้เนี่ยได้แก่คำว่าอะไรบ้าง อันแรกเลยค่ะ นี่ ช่วงนี้เลยนะคะ popular มากสำหรับนักเรียนนะคะ ซึ่งนักเรียนบอกว่า โอ้อันนี้เลยหนูมีค่ะ อันแรกนะคะคำแรกของเราก็คือนะคะ surfing the internet surfing the internet ดังนั้นคำว่า surfing the internet ก็อาจจะเป็นการหาข้อมูล การเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ การหาข้อมูล การเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นนะคะเกมคำศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ หาข้อมูลต่างๆ เราใช้คำว่า surfing the internet ก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การหาข้อมูล ต่อไปค่ะ swimming คำนี้นะคะ swimming swimming คำว่า swimming คือการว่ายน้ำ ซึ่ง teacher จ๋าก็ได้บอกไว้ว่าอย่าพึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อาจจะเอาไว้ก่อนยังไม่มีใครที่จะกล้าลงน้ำ Next, playing football playing football อันนี้ก็จะเป็นนะคะ นักเรียนก็น่าจะรู้ว่าเพื่อนในห้องของเราเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นนะคะอยู่ใน academy นะคะน้อยๆนะคะ เป็นนักฟุตบอลนะคะ อาจจะเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเรา เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียน นักกีฬาในกีฬาสีในการแข่งขันก็มีนะคะ playing football ก็คือเล่นฟุตบอล หรือการเตะฟุตบอลถ้าเรียกง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ playing game playing game ดังนั้นคำว่า playing game ของ teacher จ๋าขาดไปตัวหนึ่งก็คือการเล่นเกมไม่ว่าจะเล่นด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้นักเรียนจะชอบเล่นเกมก็คือเกมคอมพิวเตอร์ playing computer games ก็ได้นะคะ playing computer game ก็คือการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ซึ่งนะคะก็จะเป็นแบบออนไลน์เนาะนักเรียนก็จะเล่นกัน ซึ่งตอนนี้โอ้โห teacher จ๋าไม่อยากจะยกตัวอย่างเลย เพราะว่าไม่เคยเล่น แต่ถ้าได้พูดไปเนี่ยนักเรียนบอกว่าเชอผมรู้ขอตอบขอตอบตอบที่บ้านได้ว่านักเรียนชอบเล่นเกมอะไรนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกให้นักเรียนได้นะคะ กล้ามเนื้อเท้านะคะ กล้ามเนื้อเท้าในการทรงตัวต่างๆด้วยเนาะ climbing คำนี้อ่านว่า climbing climbing คือการปั่นจักรยาน นักเรียนอาจจะไม่ได้ปั่นออกมาด้านนอกถนนใหญ่นะคะ เพราะว่าหนึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ นักเรียนก็อาจจะปั่นก็คือบริเวณบ้าน หน้าบ้าน ตามหมู่บ้าน แต่อาจไม่ต้องไกลจากบ้านนะคะ แล้วต่อไปค่ะ dancing ลุกขึ้นมาเต้นค่ะ บางคนบอกว่าหนูเข้าคอร์สด้วย หนูชอบเต้น อาจจะเปิดเพลงไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย เต้นรำไปด้วยนะคะ ก็คือการเต้นนั่นเองนะคะ drawing drawing คำนี้คือการวาดภาพ ยกตัวอย่างเช่นมิมี่เห็นไหมคะมิมี่เนี่ยกัญญาณัฐของเราเนี่ยจะชอบการวาดรูปบ้ามากเลยทีเดียว แล้วก็วาดรูปออกมาสวยด้วย Exercise exercise คือการออกกำลังกาย ดังนั้นนักเรียนคะ นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน บางครั้งเรานั่งนานๆเนี่ยในการเรียนวันหนึ่งตั้งกี่ชั่วโมงนะคะ เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนี่ย นักเรียนควรที่จะนะคะ ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายกระโดดตบบ้างม้วนตัวบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ เดินไปนู่นนี่นั่นบ้าง เพื่อเป็นการออกกำลังกายไม่ให้ตัวเองเนี่ยนะคะ อาจจะบางคนลืมตัวเองไปเลย เรียนไปด้วยกินไปด้วยสุดท้ายแล้วเสื้อผ้าบางคนใส่ไม่ได้เลย ก็มีเปลี่ยนทั้งชุด ครบชุดเลยไม่ว่าจะชุดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งนักเรียนคะโรงเรียนเราก็จะเปิดนะคะ บางคนบอกว่าซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยเปิดแล้วนะคะ เราก็จะมีการให้เลือกแบบออนไลน์ onsite แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น On-hand แล้วนะคะ On-hand แล้วเนื่องด้วยว่าเด็กนักเรียนที่มาเรียน onsite ก็คือมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมีจำนวนมาก นักเรียนก็ได้เรียนแบบ on-hand ก็คือแบบนี้นะคะ ซึ่งเชื่อว่าถ้าหลาย ๆ คนก็อาจจะเปลี่ยนใจมาเรียนที่โรงเรียนแบบ onsite ก็จะถ้ามาครบทุกคนเราก็จะกลายเป็นการเปิดเรียนตามปกติก็คือมาเรียนตามปกตินั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะออกกำลังกายบ่อยๆ ตัวเองจะได้ไม่อ้วนมากนะคะ ต่อไป listening to music listening to music ก็คือการฟังเพลงนะคะ การฟังเพลง ผ่อนคลาย ชอบเพลงแนวไหน บางคนทำการบ้านไปด้วยใส่หูฟังฟังเพลงไปด้วย แต่ขอแนะนำนะคะ บางครั้งการที่เราทำการบ้านจะต้องใช้สมาธิมากๆ อันนี้อาจจะทำการบ้านก่อนค่อยเปิด หรืออาจจะเปิดคลอคลอแต่ก็คืออาจจะไม่ได้ส่งเสียงดังรบกวนจนเกินไป และสุดท้าย painting painting ก็คือการอะไรคะ อันนี้คือการระบายสีนะลูก การระบายสีหรือการระบายรูปนั่นเองนะคะเพราะว่าคำว่า drawing คือการวาดอยู่แล้ว อันนี้คือการระบายค่ะ หรือว่าการลงสีนั่นเองนะคะ การลงสีให้สีนั้นสวยๆนะคะ โดยใช้บางคนอาจจะใช้สีนะคะ สีน้ำในการวาดไปเลยออกแบบไปเลยก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นงานอดิเรกเพิ่มเติมที่เชอร์จ๋าเนี่ยได้ดึงมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะสั่งการบ้าน ถ้าการบ้านนักเรียนเนี่ยมีคำศัพท์อยู่ในหน้านี้ สามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้ แล้วก็จำหรือว่าไม่ก็ลอกคำศัพท์ แต่ถ้านักเรียนบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องย้อนดูก็ได้ พวกผมหาได้นะคะ ก็คือ surfing the internet ก็คือไปหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ไปวาดรูปนะคะ สวยๆ ที่เกี่ยวกับตัวเองได้เนาะอ่ะเมื่อเราเรียนรู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะทำทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ 1. ทบทวนคำศัพท์ อ่านให้ได้จำให้ได้ว่าแปลว่าอะไร เมื่อแปลได้แล้วนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราค่ะ ในหน้า 42 ในหน้านี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ตอบคำถาม และก็ได้ฝึกถามด้วย ซึ่งบอกไว้แล้วว่า หลังจากที่เราฟังซีดี สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้คือ 1 คำศัพท์อ่านได้แปลได้ 2 ประโยคคำถามจะต้องถามได้ และประโยคคำตอบจะต้องตอบได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันก็เลยมาอยู่ในหน้า 42 มีทั้ง 3 รูปคือในสี่เหลี่ยมนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเชื่อจากขอเอา copy ลูกศรนี้นะคะ ไปไว้ที่หน้านี้เพื่อนักเรียนจะได้มองเห็นด้วยเนาะแต่เราอาจจะเปลี่ยนขอเปลี่ยนหน่อย นักเรียนก็ดูในช่องนี้ ในช่องนี้นะคะ สี่เหลี่ยมนี้เป็นคำตอบที่นักเรียนจะต้องนำมาเติมในช่องว่างที่มันหายไปนะคะ ได้แก่คำว่า do homework จำได้ไหมคะ แปลว่าอะไร wash the dishes go fishing go swimming go bowling go to sleep คำศัพท์ง่ายมาก และนักเรียนก็ดูตามตัวอย่างข้อหนึ่งนี้คือเป็นข้อที่สมบูรณ์แบบที่นักเรียนจะต้องเติมลงไป เมื่อนักเรียนดูรูปภาพสิ่งที่เขาคิดไว้ว่าเขาจะทำหลังจากที่เลิกเรียนค่ะ I think I'll go fishing after class. ผู้หญิงคนแรกเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะคะคิดไว้ว่าหลังจากเลิกเรียนเขาจะไปตกปลานั่นเองนะคะ อาจจะใกล้บ้านเขาเนาะ Number two, I think I'll ดังนั้นผู้หญิงคนนี้จะตอบว่าอะไร after class ให้นักเรียนนะคะดูความรอบคอบ และความถูกต้องของประโยคโดยดูจากข้อที่ 1 เพราะข้อที่ 1 เป็นประโยคที่สมบูรณ์และนักเรียนจะต้องตอบในลักษณะแบบนี้ ยกเว้นคำที่ช่องว่างไว้คือช่องว่างนี้จะเป็นคำตอบที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งนักเรียนจะต้องดึงมาตอบให้ตรงกับรูปภาพ โอเคนะคะ ดังนั้น 6 ข้อไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียน เพราะคำศัพท์อยู่ในหน้านี้ บางคนบอกว่าจำไม่ได้แล้วอ้าวจำไม่ได้แล้ว ไม่ยากเลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วย แต่ถ้าบางคนบอกว่าจำได้ เพราะว่าถ้าการเปิดบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นการแค่การลอก แต่นักเรียนไม่ได้เข้าใจ แต่ถ้านักเรียนทำด้วยตัวเองหมายถึงความเข้าใจ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะตรวจคำตอบตัวเองได้ยังไงว่าเราถูกหรือผิด ตรวจได้ง่ายๆ เมื่อทำเสร็จเปิดหนังสือเรียน แล้วดูว่าในหนังสือเรียนเนี่ยคำว่าทำการบ้านตกปลานอนหลับ ทำ ว่ายน้ำโยนโบลิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันตรงกับที่เราตอบหรือเปล่า ถ้าตรงกับที่เราตอบทั้งหมดหมายถึงว่าเราเข้าใจ แต่ถ้ามีบางข้อที่อาจจะสลับคำกันบ้าง หมายถึงว่าเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง นั่นก็หมายถึงว่าจะต้องกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนเพื่อให้ตัวเองเข้าใจ ทุกอย่างเข้าใจได้มากกว่าเดิม หรือว่าจำจนได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นการบ้าน นักเรียนต้องทำเองนะคะ เพราะบอกแล้วว่าเราจะไม่เฉลยค่ะ เราจะไปเฉลยตอนไหน อันนี้ยังไม่บอก แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตามที่คุณครูได้สั่งไว้ให้เรียบร้อยทำให้เสร็จ เพราะบอกแนวทางวิธีการทำแล้ว แล้วมันก็ไม่ยากด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยเนาะ และดังนั้นค่ะ teacher จ๋าก็อยากจะบอกคำว่า have a great day ขอให้นักเรียนนะคะ เป็นวันที่ดีของนักเรียนในวันนี้เนาะ แล้วก็bye bye เอาไว้เจอกันนะคะ ในชั่วโมง ที่ 3 ของเรานะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ 2 แล้ว เราจะเจอกันใน 1 อาทิตย์นั้น เจอกัน 3 ครั้ง และครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ อย่าลืมนะคะ การบ้าน 1 ถ้าทำไม่ได้ทบทวนก่อน เปิดในหนังสือเรียนดูได้ค่ะ เอาไว้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ bye bye นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำนะ ดูเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปการบ้านนะคะ แต่ก่อนถ่ายตรวจเช็คให้เรียบร้อยจากในหนังสือก่อนว่าเราเขียนถูกเขียนผิด แล้วก็ส่งที่คุณครูประจำชั้นค่ะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ คิดไว้หรือยังคะ ว่าหลังจากเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้วจะไปทำอะไร ฝากเป็นคำถามไว้ค่ะ